สวัสดีครับ เย็นนี้กะยำหน่อไม้ใส่น้ำปู เทพธิดาดอยใส่น้ำปู ทางภาคอีสานเขาซุปหน่อ แต่ทางเหนือเปิ้นฮ้องใส่น้ำปูนะครับ เครื่องเคียงก็มีดิดไม้ ผักแว่น ผักแว่นนี่เก็บตุ้งนามานี่ ก็ดูเหมาะเหมาะ อันนี้ก็หน่อยำใส่น้ำปูลูกโดด นี่ใบขิงนะครับเด้อ ใบขิง ดอกข่า มีหอมหมดอะ เศรษฐกิจพอเพียงเก็บเต็มเนี่ย กั๋วมันได้ครบห้าหมู่ก็เลยเอาป๋ามาทอดสองตั๋ว ป๋านิลทอด ป๋าแดดเดียว กับจิ๊นทอดนะครับ จิ๊นทอด ทอดบอกอี้เหมาะเด้อ นี่ เดี๋ยวๆ ลองห้าวสักกำก่อนเด้อ เหมาะ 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 ใจ๋สั่นละ หิวข้าวละ ผักแว่น โอ้ ติดเป๋นปุ๊กเป๋นขวาอันดู เออ เหมาะ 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 โอ้ย ได้ละ หลายปุ๊ละ เออ คือเด้อ ทดลองนะครับเด้อ ผักแว่นนี่มัน ความพริกป๋าได้หมดอะ นิดไหม เอาไป เผ็ด เผ็ด เหมาะ ใผมักใส่น้ำปูนักก็ใส่นะครับเด้อ ผมใส่หมอกพอดีนะครับ ป๋านี่ก็เหมาะนี่ครับนี่ ทอดใหม่ๆ
ให้ได้ปางกระด้างนั่นน่ะ
เออ จิ๊นทอดเปาะครับวันนี้
ขยะเข้าขยะ
ห้านี่ปอเด้อ โอ้ สนใจ๋นะครับเด้อ เข้าท่า เข้าท่า เออ เหมาะ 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 เหมาะครับ ทดลองทำพอได้ครับเด้อ